เอาละสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับ กลับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Wanakafarm นั่นเอง ก็วันนี้นะครับในส่วนของ Wanaka นะครับเปิดในส่วนของการขายเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้scammer ไม่ได้ทั้งสิ้น วันนี้นะครับเราจะมาพูดในส่วนของ future นะครับ roadmap ทีม Ecosystem นะครับแล้วก็ Paper Partner นั่นเอง ก็จริงๆก็ไล่หมดนี้นะครับ แต่ในส่วนของ Paper เนี่ยผมอาจจะลง detail ไม่ได้เยอะนะเพื่อนๆ เราจะเจาะลงไปสักนิดๆหน่อยๆนะครับใครที่แบบว่าชอบรักการทำฟาร์มเนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจเกมนี้มากนะครับ เกมนี้โดยรวมนะครับที่ผมมาสรุปได้คร่าวๆก็คือตัวเกมอ่ะมันจะเปิดให้เล่นนะหมายถึงว่าเป็นเวอร์ชั่น 1.0 ประมาณสิ้นเดือนนี้แหละนะครับ เดือนกันยาหรือเดือนตุลาประมาณคาบเกี่ยวเดือนหน้า แต่ตัวเกมที่มันเปิดจริงๆนะครับน่าจะสิ้นปี ก็รอกันไปหน่อยแล้วกันเนาะอยู่ให้ถึงสิ้นปีนะครับเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันดีๆ โอเคนะครับก็ในส่วนของ Wanaka เดี๋ยวเรามาดูgameplay ไปด้วยกันเลย จริงๆเกมเนี้ยเป็นเกมหนึ่งในเกมที่อยู่ใน อุดมคติของผมนะครับคือผมมาเป็นคนที่ชอบเล่นเกมฟาร์มแล้วคือในส่วนของตัวผมจริงๆอ่ะผมอยากทำเกมหนึ่งที่มันเป็นแบบนี้นะแล้วมันพอมีเกมนี้จริงๆอ่ะมันก็น่าติดตามนะครับเพื่อนๆเห็นในตัวเกมใช่ไหมคือมันเป็นเกมฟาร์มที่แบบเฮ้ยมันเหมือนใน Steam เลยนะคือเกมเนี้ยถ้าไปขายใน Steam อ่ะคนก็ซื้อเล่นนะคือไม่ต้องเอามาส่วนของเกม NFT เป็นจุดขายเลยนะครับแค่ระบบ gameplay เนี่ยก็น่าเล่นแล้วแต่ในเรื่องของการเฟ้อหรือว่าอะไรเนี่ยมันต้องเป็นตัวเกมจริงๆนะครับที่เปิดออกมาเราก็จะได้เห็นแบบนั้นมากกว่าแบบนี้เลยเห็นปะปลูกได้ทีละต้นเป็นเกมฟาร์มนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถปรับปรุงปรุงแต่งอะไรได้แลกเปลี่ยนกับผู้อื่นได้ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นในส่วนของ staking ด้วยแหละในการแลกเปลี่ยนหรือว่าในส่วนของระบบเกมผมว่า staking ในเกมนะ แต่ถ้าเปรียบเทียบ staking ในเกมอ่ะมันก็เหมือนระบบในธนาคารชีวิตจริงนะเพื่อนๆต่อไปตลาดนะครับอันนี้ก็ตลาดในชุมชนนะตลาดอันนี้ตลาดในเกมเพื่อนๆก็สามารถซื้อพวกอุปกรณ์ NFT นะครับเก็บเกี่ยวหรือว่าฟาร์มสินค้าเมล็ดพันธุ์พืชไอ้ตรงเนี้ยผมว่าชอบมากเลยนะ แต่มันอาจจะขัดแย้งอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้า คนใหม่ๆเข้ามาหรือว่าในส่วนของ reward ผมว่าน่าจะสมดุลพอสมควรเกมนี้ไม่ได้เป็นเกมสายซิ่งนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็รู้อยู่เกมฟาร์มอ่ะมันใช้ระยะการคืนทุนนานใครที่ชอบเกมฟาร์มหรือว่าเล่นเกมแนว Harvest Moon อยู่แล้วอ่ะผมว่าตรงนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆเลยพูดถึง Harvest Moon แล้วผมก็ มีความหลังนะครับสำหรับเกมนี้นะคิดถึงอ่ะนะครับแต่มันไม่มีนะครับมันไม่ใช่ Harvest Moon Harvest Moon นะครับตอนนี้คือมันก็เป็นเกมที่ออกทะเลกันไปซะเยอะนะในของ Steam โอเคนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของ เมล็ดพันธุ์นะครับหรือสัตว์เลี้ยงนะทั้งสองก็ปลูกในฟาร์มของเรานั่นเองแต่ในไอตัว พื้นดินน่ะหรือว่า แผ่นดินเนี่ยเราไม่แน่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่ดินของเราเนี่ย มันจะสัดส่วนประมาณไหนนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ paper เอาละกันนะครับแต่เราอาจจะได้แผนที่นี้ขึ้นมาก็ได้นะแล้วก็เวลาฟาร์มเวลาอะไรออกไปมันจะเป็นตัวที่เดินออกไปจากฟาร์มหรออันนี้ก็ น่าติดตามอีกนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่ gameplay เมื่อกี้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นพื้นเป็นเกมใครเกมมันนะ แล้วก็ตัวเกมเล่นในผ่านในเบราว์เซอร์นะเพื่อนๆ แต่ในมือถือถ้าเป็นฟอร์มอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะยากนะ แต่มีสิทธิ์ที่เข้าในส่วนของ Steam ถ้ารูปแบบเกมแบบนี้มันเหมือนเกมหนึ่งใน Steam ถ้าเพื่อนๆคุ้นอ่ะเกมทำฟาร์มหนึ่งอ่ะ เหมือนกันเลยอาจจะใช้ในส่วนของโปรแกรมทำเกมคล้ายๆกันนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ ก็นะครับการตกแต่งนะอันนี้น่าจะเป็นสาย นักลงทุนหรือว่าเติมเกมนะ ตกแต่งหรือว่าทำฟาร์มของเราให้มันเป็นแบบว่าสัดส่วนให้มันสวยอะประมาณนี้เลย อาจจะได้ในส่วนของใครที่แบบว่าปลูกฟักทองนะครับครบ 1,000 ต้น อาจจะได้ในส่วนของNFT ฟักทองเป็นไอตัวแบบว่าตัวสีทองอะไรอย่างนี้ อันนี้ผมคิดเองนะครับไม่ใช่ในเกมนะ แต่มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ เพื่อจะให้ดึงดูดผู้เล่นที่แบบว่า ไม่รีบอ่ะแบบผู้เล่นแบบสายซิ่งอาจจะแบบว่าอุ้ยมันไม่มีอะไรดึงดูดเลยนะครับรีบคืนทุนแล้วก็รีบไปดีกว่า เกมฟาร์มเนี่ยผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าควรที่จะอยู่นะคือมันเป็นเหมือนชีวิตของผมเลย <laughs> ควรที่จะแบบอยู่ยาวๆนะครับกินยาวๆไปก็ปลูกพืชเลี้ยงเอาเงินหมุนเวียนในเกมอย่ามองตัวเงินมากเกินไปนะเพื่อนๆมันไม่มีความสุขหรอกนะใครที่แบบมองตัวเงินมากเกินไปอ่ะเพื่อนๆเคยเห็นคนรวยไหมที่เขาแบบมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะเขาก็ไม่มีความสุขนะแต่ถ้าผมมีขนาดนั้นผมมีความสุข <laughs> นั่นแหละโอเคนะครับในส่วนของเมล็ดพันธุ์ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของ NFT จริงๆเลยเนี่ย เมล็ดพันธุ์ขยายยีนอ๋อผสมพันธุ์นะครับระบบนี้ดีแต่ผมไม่อยากให้ระบบในเรื่องของอายุเข้ามาด้วยนะคือการเฟ้อการอะไรอ่ะผมว่ามันไม่ได้วัดไอ้ตรงที่ตัวแรหรือว่าอะไรครับ มันวัดตรงที่ผลิตมามากหรือผลิตมาน้อยถ้าผลิตน้อยนะครับมูลค่าของตัวที่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มันก็จะแพง แต่ถ้ามันมีตัวเยอะนะครับราคามันก็ตกบางทีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เรามาผลิตอ่ะมันอาจจะแบบว่าอาจจะแบบขาดทุนเลยก็ได้ตรงนี้ผมว่าเรื่องของอายุในส่วนของตัววัวหรือว่าตัวไก่ตัวอะไรอ่ะผมว่าควรที่จะมีนะคือเกมต่างๆนะครับจะมันยังไม่มีเรื่องของอาวุธอ่ะ ผมขอยกตัวอย่างที่เป็นของ Axie ละกัน Axie อ่ะเราบีบอ่ะนะครับจะบีบได้ทั้งหมด7ครั้งแล้วครั้งที่8เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับแปลว่าตัวนั้นสมมุติถ้า มันไม่ใช่เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับมันก็จะเป็นตัวขยะไปเลยเข้าใจไหมเพื่อนมันก็จะเป็นตัวขยะที่แบบปล่อยขาดทุนอ่ะอย่างน้อยเราก็ได้กำไรจากมันเยอะแล้วแต่คนที่เข้ามาในเกมเขาก็ไม่รู้เรื่องไงเขาก็แบบอุ้ยตัวน่ารักตัวอะไรแล้วก็ซื้อไปนะครับ 7/7 เลยทันทีก็เรื่องอายุก็ มีส่วนนะแต่ไอเนี้ยบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าเฮ้ยเราแบบซื้อวัวมา1ตัวราคาก็แพงอ่ะทำไมต้องเอา เรื่องของอายุเข้ามาด้วยนะครับมันก็จะมี ฝ่ายที่แบบว่าคิดต่างกับคิดแบบว่าระบบมันก็ดีอยู่แล้วไม่ควรที่จะแบบให้มันหายไปนะครับแต่ผมอะในตัวเกมที่เราเคยผ่านๆมาส่วนมากเกมมันจะเฟ้อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกมเปิดไข่เกมเปิดอะไรนะครับยกตัวอย่างก็Ragnarok Online อ่ะถ้าเพื่อนๆรู้จักกันดีนะครับ มันเฟ้อนะเพราะว่ามันไม่มีในส่วนของระบบนี้แหละหรือว่าระบายเงินออกจากเซิร์ฟไม่ได้กินอย่างเดียวอ่ะตอนนี้น่าเบื่อจริงๆนะครับ Ragnarok นะ <laughs> โอเคในส่วนของ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้จะเป็นหีบสมบัตินะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับที่ เราจะได้ในส่วนของ NFT นะ อาจจะเป็นแบบว่ามือทองอ่ะเป็นนักขุดมือทอง เป็นนักเลี้ยงแกะเลี้ยงไก่นะครับผมอะไรอย่างเงี้ยเราได้ NFT ในการตอบแทนนั่นเอง โอเค ในส่วนของ roadmap นะครับ ตรงเนี้ยเฟสที่1นะก็ในส่วนของ IDO ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนนี้คือเปิดในส่วนของการขายเหรียญแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเกมนะครับ 1.0 ในระยะที่2นะครับ จะเปิดในส่วนของตัวเกม 1.1 แล้วก็ในเป็นกิจกรรมแข่งขันในส่วนของเบราว์เซอร์ อันนี้เล่นในเบราว์เซอร์ละไอตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไม่มีภาพในหัวเลยนะครับ ต่อไปในมือถือนะครับผมในปีหน้าเลย ใครเป็นสายมือถือก็รอกันหน่อยนะ ผมเห็นในส่วนของ roadmap แล้วผมคิดถึง Corpsbyte จริงๆ ที่เปิดในส่วนของตัวมือถือ ก็คือตอนแรกเขาก็เล่นในเบราว์เซอร์ก่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็มาในส่วนของมือถือที่สามารถเล่นได้ ไอตัวนี้น่าจะใช้แนวทางคล้ายๆกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ระยะที่ 4 ที่ 5 เราก็รออีกในอนาคตเลยนะ ตอนนี้นะครับเหรียญมันก็ยังถูกๆอยู่ แปลว่าสมมติถ้าตัวเกมมาตามในส่วนของ roadmap จริงๆอ่ะ ผมว่าเหรียญก็น่าจะยืนพื้นอยู่ที่ราคาประมาณ 1 เหรียญถึง 10 เหรียญได้นะครับ เอาให้มันไพ่ประมาณนี้แล้วกันนะ 1 เหรียญถึง 10 เหรียญนะ แต่ในส่วนของตัวเกมอ่ะ มันจะเป็นยังไงเนี่ยก็รอดูกันนะครับ เพราะมีส่วนของ VR ด้วย คือเอาทุกตลาดเลยนะเพื่อนๆหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยตลาดแรกอ่ะที่ทุกคน จับตามองก็คือว่าในส่วนของเกม NFT ใช่ไหมตลาดที่ 2 ในรูปแบบของ gameplay นะครับ สามารถเอาเข้าในส่วนของ Steam ได้ แล้วก็ ส่วนที่ 3 เอาสายมือถือนะครับ ส่วนที่ 4 ผมว่าไอ้ที่ 4 เนี่ย น่าจะเป็นพวกผู้หญิงอะ่ะแล้วเข้าถึงทุกวัยใช่ไหมทุกวัยทุกอะไรเนี่ยสามารถเล่นเกมฟาร์มได้ มันไม่ได้เป็นเกมรุนแรง 18 บวกนี่เพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้จ่ายค่าแก๊สในการเล่นด้วย ไม่ใช่เป็น Click to Earn นะครับ ตรงนี้เลยนะ ในส่วนของผู้บริหารนะครับผมก็ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูในส่วนของ Twitter ของเขาได้นะ เขาแปะลิงก์ได้อยู่แปะลิงก์ไว้อยู่นะ ก็ในส่วนของตรงนี้น่าจะเป็นคนเวียดนามแหละนะ ดูชื่อนะครับ ก่อตั้งคนไทย คนไทยสักทีเถอะนะ <laughs> มีนะครับของคนไทยกำลังทำอยู่ แต่ผมเห็นดูระบบเกมมาแล้วอะศาสตร์ไทยยังจะดูศาลไทยยังจะดูดีกว่าอีก <laughs> ผมหยิบศาลไทยมาต่อยอดดีไหมเพื่อนๆนะครับไปซื้อลิขสิทธิ์เขามาเนาะแล้วเราก็ทำในส่วนของ NFT ใส่เข้าไปศาลไทยมีแบบไล่ผีใช้น้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่รู้จักก็ลองไปพิมพ์ใน YouTube ดูนะครับศาลไทยเป็นเกมที่ เล่นสนุกมากนะ สนุกจริงๆนะครับ โอเค ตรงนี้ในส่วนของทีมศิลปะทีมเยอะมาก เอาไปเลยนะครับ คะแนนเต็ม 10 เรื่องทีมนะ คือแบบเป็นเกมหนึ่งที่น่าลงทุนอะลงทุนเป็นแสนก็น่าลงทุนนะครับ ในส่วนของตัวเกมนี้แรงหมดแล้วเพื่อนๆ ต่อไปในส่วนของ partner นะ ตรงนี้ก็ผมไม่รู้จักนะครับ ผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยละกัน ตอนแรกผมคิดว่านี้เป็น OpenSea ไม่ใช่วะ อันนี้รู้จักอยู่นะครับ ในส่วนของ อ่านว่าอะไรเนี่ยโมชิเหรอ อ่านเป็นโมหมดแล้วตอนนี้ <laughs> รวนแล้วนะครับผมไม่รู้จักสักอันเลยนะไอตัวพูเนี้ยพูซีก็ ดักคุ้นๆนะไอตัวนี้ผมคุ้นๆนะครับ อ่ะโอเคก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของ Audit อ่ะผมยังไม่เห็นนะครับถ้าใครมีในส่วนของ Audit ก็บอกผมได้ถ้าผ่าน Audit ได้นี้ยิ่งดีเลยนะซื้อไว้สัก100เหรียญนะครับแต่วันนี้ผมจะมาซื้อไอ้งบน้อยๆให้เพื่อนละกันเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเป็นเชิงในการลงทุนเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะดอยด้วยซ้ำเพราะว่าในส่วนของตัวซื้อแต่ผมจะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับผมลงคลิปไปอ่ะเนี่ยเหรียญก็พุ่งขึ้นอยู่ละ เพราะว่าผมซื้อไงถ้าผมไม่ซื้อมันก็ sideway อยู่งั้นแหละ <laughs> อันนี้หยอกหยอกเล่นนะหยอกเล่น มันไม่เสมอไปนะครับเหรียญพุ่งขึ้นอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมหรอกมันขึ้นอยู่กับในส่วนของเพื่อนๆอ่ะมองเห็นอนาคตยังไงส่วนตัวผมไปดูมาแล้วนะครับอนาคตของเกมนี้ very good <laughs> ไปดูมาแล้วไปคุยกับอนาคตเอ้ยเพื่อน ตอนนั้นแบบบิตคอยน์ทะลุ2ล้านนึงวะอะไรเงี้ย นะเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมึงก็ถือไว้บ้างก็ดีนะบิตคอยน์อ่ะมันไปแบบ 3-4 ล้านแล้วนะเว้ยในปีหน้า นะอันนี้ผมพูดเล่นนะครับอย่าไปเชื่ออะไรผมมากหรอกเพื่อน มโนไปเรื่อย <laughs> โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยว Pancake Swap นะ ตัวเหรียญนะครับในส่วนของ Pancake Swap เนี่ยเพื่อนๆมีปัญหาในส่วนของการหาเหรียญไม่เจอบ้างหรือว่ามีปัญหาต่างๆนานานะตรงเนี้ยนะครับผมจะบอกเพื่อนๆเลยนะ มันจะมีกระเป๋านะครับในด้านบนในส่วนของ Pancake Swap นะ เนี่ยผมก็จะเอากระเป๋าจากตรงนี้แหละคือผมมั่นใจมากนะลิงก์เนี่ยคือมันไม่สามารถแบบว่าเปลี่ยนลิงก์ได้แล้วคลิกจากหน้าเว็บแล้วนะครับถ้าเจอสแคมเมอร์นะมึงเก่งแค่นั้นแหละ มึงเป็นพระเจ้าอ่ะมึงเอาไปเถอะนะเงิน10เหรียญของกูอ่ะแค่นั้นนะหัวร้อนนะครับคือช่วงนี้สแกมเมอร์เยอะผมก็อยากให้เพื่อนๆแบบระวังตัวไว้ด้วยนะครับผมก็จะพยายามระวังตัวไว้สุดๆเกมสายซิ่งอ่ะผมจะลดลงมานิดนึงนะเพื่อนๆ ไอตัวเนี้ยเพื่อนๆก็ ถ้าใครอยากไปซิ่งก่อนผมอ่ะก็ลองไปซิ่งกันก่อนเพราะถ้าผมอ่ะจะไปเกมสายซิ่งเกมอื่นแล้วผมยังมองว่าเกมรถอ่ะมันยังโอเคกว่าโอเคที่สุดละถ้าเราจะเอาเงินกำเงินหนึ่งไปซิ่งต่อทำไมผมไม่เอามาลงรถดีกว่าวะแล้วก็อนาคตก็ดีด้วยอะไรประมาณนี้นะครับคือมันมีเกมดีอยู่แล้วอ่ะไม่ควรที่จะปล่อยเมินไปโอเคนะครับ import เข้าไปแล้วกันนะนี่นะครับวิธีง่ายๆเลยถ้าเพื่อนๆไม่เจอเหรียญก็กด refresh หน้าไปสักหนึ่งทีละกันโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อไปทั้งหมด1 BNB นะครับบ้าไปแล้วนะมันไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวผมจะซื้อไป 0.1 นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองตีมูลค่ากันเอาเองนะในส่วนตรงนี้ผมไม่ได้เข้า PooCoin เลยวะ เดี๋ยวเข้า PooCoin เพื่อนดูแล้วกันPooCoin มันอ่านว่า PooCoin หรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้นะอ่านว่าพูหรือเปล่าวะมันต้อง P O O L ใช่ไหม PooCoin อ่ะใส่โทเค็นเข้าไปนะครับนี่ไง Wanakafarm ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.8 นะครับ พุ่งไป1เหรียญอยู่นะแล้วก็มา sideway อยู่ในราคาประมาณนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเดี๋ยวผมจะไปซื้อต่อนะครับจะซื้ออีก50เหรียญถึง100เหรียญเดี๋ยวผมขอดูก่อนเดี๋ยวขอหลังไมค์แล้วกันนะเพราะผมไม่อยากให้มันเป็นการชักจูงในการลงทุนมากเกินไป เดี๋ยวคลิปมันติดเหลืองติดแดงติดอะไรก็ว่าไปเถอะนะยิ่งตามตัวผมง่ายอยู่นะไม่ได้ใช้รูปเอเลี่ยนเขียวแล้วเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นรูปตัวเองแล้วนะครับ ไอรูปในส่วนของ YouTube อ่ะอันนี้ผมขอพูดนิดนึงแล้วกันนะเพื่อนๆคือผมอยากให้เพื่อนๆมาดูคลิปผมแล้วเชื่อมั่นนะครับผมเชื่อในการลงทุนในส่วนของ NFT อ่ะเพราะว่าสมมุติถ้าผมใช้รูปการ์ตูนอ่ะผมว่าความน่าเชื่อถือของเพื่อนๆที่มาดูคลิปอ่ะมันจะลดลงไงรูปการ์ตูนเอเลี่ยนบ้าๆบอๆใช่ไหมแล้วก็ลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยก็คือใช้งบเยอะอะไรเงี้ยก็อยากให้เพื่อนๆแบบว่ามั่นใจผมก็เลย เปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวเองแล้วกันนะมันจะได้เป็นตัวของผมเองด้วยอาจจะได้เป็นกันเองกับเพื่อนๆนะครับในช่องของผมอ่ะก็คืออยากให้เพื่อนๆมาดูเป็นกันเองมากกว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลจริงๆอ่ะอยากข้อมูลละเอียดจริงๆอ่ะผมว่าลองไปดูช่องอื่นนะเพราะว่ามันเขาทำรายละเอียดดีจริงๆพูดถึงในส่วนของการแปลภาษาไทยดีมากนะครับลง detail ดีอ่ะถ้าพูดถึงจริงๆนะครับแต่ในของผมอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะศึกษาตัวเองมากกว่าไปเชื่อของคนอื่นเพื่อนเข้าใจไหมดูคลิปเสร็จแล้วตรงนี้มันขาดว่ะพี่แบบข้อมูลตรงนี้พี่ยังไม่มีเลยนะมันก็จะเกิดความสงสัยในตัวของเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะไป search หาข้อมูลเองมันก็จะเกิดในส่วนของความรู้ใหม่มาแลกเปลี่ยนกันนะครับนี่คือจุดประสงค์ที่ผมอ่ะบางทีก็อาจจะตกหล่นในเรื่องของข้อมูลผมก็อย่าคือมันมีหน้าคอมเมนต์อ่ะเพื่อนๆคอมเมนต์แบ่งปันความรู้หรือว่าอะไรผมเชื่อเพื่อนๆคนไทยนะครับว่า อาจจะอ่านคอมเมนต์กว่าดูคลิปด้วยซ้ำตรงเนี้ยคอมเมนต์บางคนก็แบบมีความรู้เยอะก็มาแบ่งปันกัน ผมก็เลยแบบว่าตรงเนี้ยถ้าสมมติถ้าเราลง detail มากเกินไปอ่ะ เพื่อนๆก็อาจจะได้ข้อมูลจริงๆแหละถูกๆผิดๆนะอาจจะได้ข้อมูลถูกๆผิดๆแล้วมันก็จะแบบเพื่อนๆอ่ะโอเคมั่นใจแล้วก็เข้าตามเข้าอะไรมันก็จะเกิดให้เพื่อนๆแบบไปศึกษาในส่วนของตัว white paper เองอะไรตรงนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันโอเคกดซื้อไปเลยพูดมากแล้วเหนื่อย <laughs> คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆผมก็ขออภัยด้วยละกันถ้ามันยาวเกินไปนะโอเคเดี๋ยวผมซื้อไปเลยก็ตอนนี้ราคาตัวนี้น่าจะ30เหรียญหรือเปล่าวะที่ผมซื้อเนี่ย ใช่ไหม 0.1 BNB นะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ 0.8 เหรียญนะผมขอคิดเรทนี้นะครับได้มา55เหรียญคูณ 0.8 นะครับ44เหรียญนะที่ผมซื้อแต่ผมจะซื้อเพิ่มเติมอีกนะเพราะอย่างที่ผมบอกนะครับแต่นะเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับมันจะลงได้ต่อนะอย่างที่ผมบอกนะมีขึ้นก็มีลงนะครับมีขึ้นสูงก็ต้องลงไปตรงกลางนะจริงๆอ่ะผมอ่ะซื้อไม้นี้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวผมจะไปรับอีก 0.5 นะครับมันต้องมีคนเทอยู่ละไอ้เนี่ยอาจจะขึ้นก่อน ขึ้นไปนี่แล้วก็ดิ่งลงมานะครับในตัวกราฟถ้าเพื่อนๆเห็นจริงๆเดี๋ยวผมจะวาดให้เพื่อนๆดูแล้วกัน จะได้แบบว่า ดูเรื่องกราฟด้วยนะครับอย่างนี้นะ โอเครูปแบบของกราฟมันจะเป็นแบบว่าอย่างนี้นะครับอาจจะขึ้นไปในส่วนของอันนี้แนวต้านนะแล้วก็จะดิ่งนะครับอาจจะงงว่าเพื่อนจะอุ้ยทำไมมันดิ่งมาตรงนี้ได้นะครับเพราะไอ้ก้อนเนี้ยมันขายนะครับมันขายจุดนี้มันก็จะปล่อยมาแล้วผมก็จะรับอิ่มๆตรงนี้เลยนะตอนนี้มันก็จะเป็น sideway ละ side อาจจะลงไปหน่อยนะครับแล้วก็ขึ้นเพราะไอ้ตรงนี้เป็นการเก็งกำไรนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับไม่ต้องเชื่อผมนะอาจจะไม่ขึ้นก็ได้อาจจะลงก็ได้นะครับแต่มันทำในส่วนของ <laughs> เละแล้วเริ่มเละแล้วมันทำในส่วนของฐานไว้นะครับมันก็ไม่ลงแล้วเพราะว่าไอคนที่ซื้อมาตอนเนี้ยมันก็ปล่อยในแท่งนี้ไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเข้าใจไหมคนที่กดซื้อก่อนไอพวกนี้จะเป็นบอทนะครับเป็นบอทมนุษย์ธรรมดาไม่น่าซื้อได้หรอกแล้วก็มาปล่อยแท่งนี้แล้วก็ร่วงแล้วแท่งเขียวมีแรงซื้อกลับคืนมานะครับก็ขึ้นไปแล้วก็ไอ้ตรงที่ซื้อมามันก็มาปล่อยตรงนี้แล้วก็คนรับใหม่ อันนี้เป็นสายเก็งกำไรนะครับเละแล้วเพื่อนๆประมาณนี้ไอ้ตัวกราฟโอเคแล้วก็ออกไปก่อนละกัน อ่ะในหน้าส่วนของ white paper นะครับอันนี้ผมขอพูดไอ้ส่วนของตัวนี้นิดนึงละกันนะเพราะว่าคลิปมันน่าจะยาวไปแล้วผมสนใจในส่วนของตรงนี้สุดละครับเขาเปรียบเทียบไอ้ตัวเกม Axie นะ กับ Alice นะครับ เพราะมันเป็นเกมที่ ฟอร์มยักษ์ระดับหนึ่งเลย Alice เนี่ยผมยังไม่ทำคลิปผมจะรอทำคลิปในสิ้นปีแหละเพราะว่า ในตัวของ Alice อ่ะมันมีในส่วนของ Steam เพื่อนๆไปดูในส่วนของเกมใน Steam ได้ นะภาพสวยมากเอา3เกมนี้มารวมกันได้ไหมเอาในส่วนของ Axie เป็นเหมือนกับว่าอะไรนะเพื่อนๆจักรวาลในเกมอ่ะเข้าใจไหมยัดมันเข้าไป เราเข้าไปในเล่นเกมในส่วนของฟาร์มแล้วก็เข้าเล่นเกม Axie ในฟาร์มของตัวนี้ <laughs> โอ้ยก้าวกันไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ Wanakafarm นะครับก็ในส่วนของเนี่ยนะโทเค็นนะครับ ทำไมไม่บอกวะ <coughs> โทเค็นนะครับใช้ทั้งหมด2เหรียญ ก็จะเป็นเหรียญวานากับเหรียญไวนะครับเหรียญวานากับเหรียญไวแล้วก็ถ้าเป็น Axie นะครับจะใช้เหรียญ Axie กับSLP นะครับ Small Love Potion นั่นเองแล้วก็ในส่วนของเกมนี้ใช้เหรียญเดียวเกมนี้ผมว่าอาจจะแย่หน่อยนะอาจจะมีในการปรับเปลี่ยนนะครับใช้เหรียญเดียวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ User นะครับผม ถ้าเป็น User ในส่วนของคริปโตอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะแล้วก็เกมคล้ายๆกันนะครับในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของ อันนี้คอนเทนต์หรือเปล่าวะอ่านผิดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Pay Relax Earn นะครับอันนี้เป็น Pay to Earn Pay to Earn Pay Relax Earn เพื่อนอาจจะงงว่ามันคืออะไรว่า Pay Relax Earn ไม่เคยเห็นคำศัพท์นี้เลยนะครับก็คือเล่นนะครับผมไม่ต้องเครียดนะก็อย่างที่ผมบอกเล่นไม่ต้องเครียดแล้วก็ได้เงินอาจจะได้ไม่เร็วเท่ากับ2เกมนี้นะAxie ถ้ามันยืนพื้นในส่วนของ SLP ที่สูงนะครับมันก็จะได้คืนทุนเร็วหน่อยแต่ตอนนี้ก็คืนทุนช้าแล้วนะครับตอนคลิปนี้เนาะ นะครับแล้วก็รับรองในส่วนของ ไอ้นี้ NFT นะครับใช่นะก็อย่างที่ผมบอกนะNFT Collection น่ะที่แบบว่าเราอาจจะได้แบบ ในส่วนของ Collection ในการปลูกฟักทองเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะครับAR VR รับรองด้วยคอยมา อ๋อนี่ไงตัวเหรียญ ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นตลาดนะครับ Market Cap นะครับผมตลาดสภาพคล่องแน่ๆเลยนะครับ 900,000 900,000 โอ้ USD นะโอ้แต่อันนี้ก็สูงสุดละคือมันเป็นเกมใหม่นะครับเกมมันเพิ่งเปิดอยู่ ในส่วนของ ไอตัวเหรียญนะครับผมก็มีทั้งหมด 20M 20M อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ seed ไอตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นยังไงไอตัวเหรียญมีจำกัดเหรียญไหมเหรียญไม่มีเท่าไหร่นี่ไงโทเค็นมีทั้งหมดsupply มีทั้งหมด 500M นะครับเพื่อนๆตามนี้เลยก็เปอร์เซ็นต์เพื่อนๆไปดูกันได้ผมสนใจตรงที่ว่าทีมมันกินเท่าไหร่วะทีมกิน 20% เลยเหรอถือว่าหนักพอสมควรนะหรือว่ากิน 20% เพื่อเอาไปล็อกด้วย partnership ตรงนี้เป็นผู้สนับสนุนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็มาดูเพิ่มเติมกันได้นะผมหมดแรงแล้วเพื่อนๆโอ้ใช้แรงเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้ข้อมูลตกหล่นผมก็ขออภัยเพื่อนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคือเกมนี้จริงๆผมจะไม่ได้มาลง detail อะไรหรอกจะพาเพื่อนมาซื้อเหรียญแหละ ว่ามันไม่ใช่แค่ scammer หรือว่าอะไรในด้านในการเก็งกำไรนะครับก็ประมาณนี้ก็ขอฝากในส่วนของ Wanakafarm ไว้ด้วยนะครับเป็นเกมเกมหนึ่งที่ผมจะให้มาติดใน top ในส่วนของ M-Box ผมเลยนะเดี๋ยวผมจะ list ในส่วนของเกมนี้ยัดเข้าไปในส่วนของ top บนเลย top 5นะครับสำหรับเกมของผม ตอนนี้เลยนะ top 5 ของผมก็จะมีในส่วนของ Axie นะครับ M-Box ตอนนี้น่าจะเป็นเกมรถนะครับ เกมรถแล้วก็ในส่วนของ Splinterland นะครับสุดท้ายก็ได้เป็น Zoom แหละ ตอนแรกผมให้ CryptoBlades อะเป็นที่1เลยแต่ตอนนี้ผมตัดแม่งทิ้งไปละปล่อยหาง dev ไม่ทำอะไรสักที <laughs> โอเคนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับข้อมูลตกหล่นอะไรไปผมบอกเพื่อนๆแล้วนะครับผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้เอาแลกเปลี่ยนมาเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะถ้าผมอธิบายอะไรผิดไปหรือว่าคิดไปเองนะครับมากกว่าความที่มันเป็นจริงอันนี้ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันส่วนตัวผมอยากให้เพื่อนๆนะครับเล่นเกมให้มีความสุขนะครับแล้วก็ไอ้เงินรางวัลอ่ะให้มันเป็นผลตอบแทนกับเพื่อนๆดีกว่านะแต่ถ้าใครที่ มองว่ามันยังไม่ใช่นะครับในแนวทางของตัวเองอันนี้ก็ไม่ว่ากันละกันเนาะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ